สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการ Britania Home Story กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับเจอผมแบบนี้แน่นอน ผมจะพาไป home tour โครงการน้องใหม่ล่าสุดจาก Britania ที่หรูหรา luxury สุดๆ ที่นี่คือโครงการแกรนด์ Britania ราชพฤกษ์พระราม 5 เป็นโครงการน้องใหม่ของ Britania นะครับที่นี่จะมีด้วยกัน 2 แบบก็คือบ้านเดี่ยว และบ้านแฝดขึ้นอยู่ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลย เดี๋ยวรายละเอียดของข้างในโครงการไปคุยกันข้างในกันครับ เดินเข้ามาภายในโครงการนะครับ ข้างหลังของเราคือคลับเฮาส์ที่เรียกว่าคลับแกรนด์ Britania ยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ แต่ก่อนที่จะพาไปดูข้างใน ผมจะพูดถึงทำเลที่ตั้งกันก่อนนะครับ โครงการของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ที่เรียกว่าถนนนครอินทร์เชื่อมต่อกับถนนได้หลายสายไม่ว่าจะเป็นถนนพระราม 5 ถนนราชพฤกษ์หรือว่าถนนกาญจนาภิเษกและก็ยังใกล้กับทางด่วนศรีรัชจากโครงการของเราใช้เวลาเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น แถมยังใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีกระทรวงสาธารณสุขห่างจากโครงการเราไปเพียงแค่ 5 นาที สะดวกสบายมากๆ แถมรายรอบโครงการของเรานะครับจะมีห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารโรงพยาบาลโรงเรียนมากมาย อาทิเช่นนะครับ The Crystal SB ราชพฤกษ์ The Walk ราชพฤกษ์ถ้าพูดถึงโรงเรียนเนี่ยก็จะมีทั้งโรงเรียนไทยแล้วก็โรงเรียนนานาชาติ อย่างโรงเรียนอนุบาลเด่นล่า โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีครับแต่ถ้าพูดถึงโครงการเนี่ยมองไปรอบๆ เราจะเห็นว่ามีกล้อง CCTV เนี่ยติดตลอดรอบโครงการเลย การเข้าออกของเราจะเป็น double gate นะครับมี day gate แล้วก็ night gate เราจะเข้าออกด้วยระบบ Easy Pass สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย แถมยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมงเลย เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูคลับเฮาส์ของเราในความยิ่งใหญ่แบบนี้ เขาก็ยังใส่ใจในเรื่องของการดูแลผู้สูงวัยหรือว่า elderly care ในการมีทางลาดเดินขึ้นลง หรือว่ารถเข็นต่างๆ นี่เดินเข้ามาข้างในนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนเคาน์เตอร์บาร์ซึ่งเราก็สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจ พูดคุย จิบกาแฟ มองดูพื้นที่สีเขียวเดินเข้าไปสักเล็กน้อย จะเป็นที่นั่งที่เรียกว่า sunken seat เราลงไปนั่งข้างล่างถ่ายรูปแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวรายล้อม เดินเข้ามาข้างในกันบ้างนะครับ ในนี้เนี่ยจะมี Facility ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เรียกว่า Lounge Clubhouse ของเรานะครับจะมีทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกัน เขาก่อสร้างแบบ European Classic Style มีหลายโซน Facility เยอะมากๆ จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Lounge ซึ่งสามารถมานั่งพูดคุย จิบกาแฟอ่านหนังสือได้กับเพื่อนๆในโครงการในหมู่บ้านของเรา นอกจากนี้ก็ยังมี Meeting Room เป็นห้องประชุม ซึ่งเราก็สามารถนัดประชุมคุยงานทำการบ้าน แล้วก็จะมี Co-working Space มานั่งทำงานกัน แล้วก็จะมี Wellness Service Room ห้องนี้เนี่ยพิเศษมาก ๆ เอาใจคุณผู้หญิงเลย เพราะเราสามารถเรียกช่างตัดผม ช่างนวด หรือว่าช่างทำเล็บทำอะไรก็แล้วแต่สปาอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบ เพราะเขามีเก้าอี้มีเบาะมีเตียงรองรับทุกความต้องการของเราเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเด็ก ๆ แล้วหนู ๆ ก็ยังมีห้อง Kids Club เอาใจเด็ก ๆ นะครับไปนั่งเล่นในห้องนั้นกับเพื่อน ๆ ในหมู่บ้าน หรือว่าจะเชิญคุณครูมาสอนพิเศษภายในห้องนี้ก็ได้ และก็ยังมีฟิตเนสหรือว่าสระว่ายน้ำที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของคลับเฮาส์ของเรา เพราะว่าจะอยู่ที่ชั้น 2 นะครับ สามารถขึ้นไปดูวิวได้แบบพาโนรามา และก็เป็นส่วนตัวอีกด้วยแหละครับ นี่คือ Facility ทั้งหมดที่ผมได้เล่าให้ฟัง ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเป็นโรงแรม 5 ดาวในหมู่บ้านของเราเอง เอาละเล่าทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ได้เวลาพาไปดูบ้านแบบแรกกันแล้ว จะเป็นยังไงไปดูกันครับ และที่โครงการของเรานะครับจะมี Home Automation หรือนวัตกรรม 3 อย่างที่ให้มากับบ้านทุกแบบทุกหลังเลย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าเดินมาถึงบ้านแบบแรกแล้วเป็นบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ที่เรียกว่าแฮร์ริงตันนะครับ มีพื้นที่ใช้สอย 255 ตารางเมตร ฟังก์ชันเนี่ยก็จะมี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องพักผ่อนส่วนบน แล้วก็จะมีห้องแม่บ้านครัวไทย แล้วก็ 3 ที่จอดรถในร่ม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าในบ้านเป็นยังไง แต่เดินเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับว่าตรงหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นเหมือนระแนง ซึ่งให้ความรู้สึกเป็น private บังตาไม่ให้ได้มองเห็นว่าคนในบ้านเนี่ยกำลังเดินมาหรือทำอะไรเป็นส่วนตัว และก็ดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติอีกด้วยแหละครับ โอ้โห ใหญ่โตมาก ตรงนี้เนี่ยเพดานสูงมากทำให้บ้านดูโปร่งโล่ง แล้วก็ดูกว้างขวาง luxury สไตล์อังกฤษมาก ๆ เลยครับ พอเดินเข้ามาเนี่ยจะมี common area ซึ่งเราก็สามารถนั่งดูทีวีกับคนในครอบครัวได้หลายต่อหลายคน แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่โต๊ะทานอาหารครับ เพราะว่าโต๊ะทานอาหารเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าสามารถวางโต๊ะกินข้าวที่มีขนาดผู้คนนั่งพร้อมกัน 6-8 คน หรือบางทีอาจจะ 10 ท่านก็ได้นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือจะมีจุดที่เชื่อมต่อสู่ด้านหลังบ้าน ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียว เราก็จะสามารถมาชมวิวตรงนี้ได้ นี่ผมเปิดให้ดู นี่แล้วก็มานั่งเล่นดูวิวปลูกต้นไม้ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวของเราสบายตามากๆ ด้านขวามือของผมเนี่ยจะมีอีกหนึ่งห้อง ห้องนี้เนี่ยสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งไม่สามารถเดินขึ้นบันไดที่สะดวกสบายมากๆ เขาก็เลยมีห้องห้องหนึ่งสำหรับให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้เลย ก็จะไม่มี step เราสามารถเข็นรถเข็นเข้าสู่ตัวห้อง และข้างในเนี่ยก็จะมีบานประตูสไลด์ขนาดกว้างสู่สวนหน้าบ้านของเราสวยงามมากๆ ปกติก็จะไม่มีแต่โครงการนี้เป็นโครงการแรกที่มีแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าบ้านไหนเนี่ยไม่มีผู้สูงวัยไม่มีผู้สูงอายุอยากปรับเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่นห้องดูทีวีก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลย ผมจะพาเดินมากันต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นประตูที่ผมพาเข้ามาอีกประตูหนึ่งตรงนี้จะเป็นส่วนของโรงจอดรถที่เราจะเห็นว่ามี digital door lock รุ่นที่ดีที่สุดของซัมซุงสแกนลายนิ้วมือได้ถึง 50 ลาย ใช้คีย์การ์ดกุญแจหรือว่าจะกดรหัสก็ได้แล้วแต่เลย แล้วก็จะมีนี่ magnetic sensor เวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็ตั้งระบบไว้ พอมีคนเปิดเข้ามา มันก็จะเด้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันของเราว่ามีผู้บุกรุก เดินถัดมาอีกหน่อย บนหัวของผมเลยจะเป็น smoke detector นะครับก็เอาไว้จับพวกควันหรืออะไรเวลาที่เราทำกับข้าวเยอะๆ หรือว่าบางทีผิดพลาดเนี่ยเกิดไฟไหม้ก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่ามี smoke detector คอยจับตรวจควันอยู่ นี่เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูในครัวกันบ้างนะครับ นี่ก็เหมือน pantry ที่เขาวางเคาน์เตอร์มาให้ว่าจะสวยงามแบบนี้เลย จริง ๆ แล้วในห้องครัวเนี่ยจะมีที่เรียกว่า Smart Home Service เป็นแท็บเล็ตนะครับ สามารถสั่งอาหารออนไลน์ ซื้อของใช้ออนไลน์ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Health and Beauty ซึ่งเราก็เรียกอย่างช่างตัดผม ช่างทำเล็บนวดตัวสปา ก็ทำได้จบในแท็บเล็ตที่ทางโครงการเขาจัดมาให้เลย ด้านหลังบ้านของเรานะครับจะมีเคาน์เตอร์ครัวไทยที่เขา built-in มาให้เชื่อมต่อกับโซนซักล้างของแม่บ้าน แล้วก็มีห้องแม่บ้านอยู่ทางด้านหลังอีกด้วย กว้างใหญ่มากจะพาขึ้นไปดูชั้น 2 ห้องนอนขนาดใหญ่อีก 3 ห้องนอนที่เหลือไปดูกันครับ นี่ครับเราเดินขึ้นมาถึงบริเวณชั้น2เนี่ยจะเห็นว่าบันไดเนี่ยมีเซาะร่องกันลื่นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะลื่นเพราะว่านี่เหนียวมากเลยแต่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับเขาเรียกว่า ventilation window มันจะอยู่ด้านล่างของกรอบเฟรมหน้าต่างนะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดหรือเราจะปิดซึ่งไม่ต้องกลัวว่าแมลงจะเข้ามานะเพราะว่ามีตะแกรงกันแมลงไว้แล้วตรงนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาจะให้อากาศร้อนหรือลมร้อนภายในบ้านเนี่ยมันพัดหมุนเวียนออกไปแล้วดึงลมเย็นจากภายนอกบ้านเข้ามาทำให้มี air flow เกิดขึ้นในบ้านทำให้บ้านของเราเย็นขึ้นครับไปดูข้างบนกัน เดินขึ้นมาชั้น 2 นี่เราเห็นกลมๆนี้นี่คือ motion sensor เวลาที่เราไม่อยู่บ้านเราตั้งระบบไว้ว่าถ้ามีใครสักคนเดินหรือขยับเคลื่อนไหวภายในตัวบ้านมันก็จะส่งสัญญาณร้องและเด้งไปที่แอปพลิเคชันในการป้องกันความปลอดภัยในบ้านเราเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้มีคนแอบเข้าบ้านเราอยู่ปลอดภัยมากๆครับนี่ก็จะมีห้องนอนใหญ่ทั้งหมด3ห้องนอนแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องส่วนพักผ่อนชั้นบนบางคนอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องพระหิ้งพระหรือว่าเป็นโต๊ะทำงานสำหรับคุณผู้ชายเดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนที่เหลือว่าจะเป็นยังไงมีระเบียงด้วยนี่ <laughs> สวยมากเอาห้องนี้ก่อนเลยห้องนี้เนี่ยเป็นห้อง master bedroom ที่มีขนาดใหญ่มากโอ้โหอลังการโออาแต่ให้ดูข้างนอกข้างนอกเนี่ยถ้าสังเกตดีๆจะเป็นเหมือน facade ที่เป็นระแนงแล้วก็จะเป็นกั้นพรางสายตาจากคนภายนอกนะครับทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวแล้วระแนงของเขาเนี่ยก็ออกแบบให้สอดคล้องไปกับธรรมชาติมีระเบียงออกมาเตียงเนี่ยวาง king size ขนาดใหญ่ได้แล้วก็ด้านซ้ายของผมโครงการเขาจัดมาให้ดูว่าถ้าเรากั้นกระจกขึ้นมามันจะเป็นเหมือน glass house แบบนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องเป็นอีกเหมือนหนึ่งห้องอเนกประสงค์ซึ่งเราก็สามารถทำอะไรก็ได้แล้วแต่ความต้องการเลยมาดูตรงนี้นี่ walk in closet สำหรับคุณผู้หญิงแต่งตรงแต่งตัวโอ้โห built in ตู้ขนาดใหญ่เข้ามาแบบสบายๆเลยโหยังมีพื้นที่กว้างเนี่ยผมกางแขนเนี่ยโอ้ใหญ่มากๆเลยนะนั่งแต่งหน้าแต่งตัวตรงนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยใหญ่มากๆเลยฮะไปดูห้องนอน2ห้องนอนที่เหลือกันไป มาดูห้องนอนที่ 2 กันนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนอน แล้วผนังในห้องนอนแต่ละห้องก็จะไม่เชื่อมต่อติดกันทำให้ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความเป็นส่วนตัวเลย เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงห้องอื่นๆ อย่างแน่นอนครับ ตรงนี้เนี่ยเขาตั้งใจจะซ่อนเตียงนอนไว้จากประตู ซึ่งก็จะทำให้ช่วยมีความส่วนตัวด้วยเวลาที่เราเปิดประตูเข้ามาก็จะไม่ได้เห็นคนที่นอนอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพามาดูภายในห้องน้ำเขาจะมีพอร์ต USB สำหรับไว้เสียบชาร์จ gadget ต่างๆ ตามมุมที่สำคัญบริเวณบ้าน อย่างเช่นในห้องน้ำก็จะมีพอร์ต USB จัดมาให้ด้วยนี่ ไปดูอีกห้องนอนที่เหลือดีกว่า ผมพามาดูอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ สังเกตไหมครับว่าเพดานของทุกห้องเนี่ยจะสูง 2.8 เมตร ตั้งแต่ชั้น 1 และชั้น 2 ช่วยบ้านเนี่ยมันดูโปร่งโล่งมาก แล้วก็ดูกว้างขวางขึ้น แถมมีระเบียงในบ้านเล็กๆ ตรงนี้แสงเข้ามาทำให้ห้องเนี่ยมันก็ดูกว้างขึ้น และก็ดูไม่ทึบอีกด้วยล่ะครับ ผมพามาดูบ้านอีกแบบนะครับ เป็นบ้านแฝดเรียกว่าบ้านแบบคาไลน์นะครับ จะมีพื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตร ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้จะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์นะครับ ครัวไทย และก็ 2 ที่จอดรถในร่ม ผมจะพามาดูลานจอดรถของที่นี่ เพราะว่าเขาจะมีกล้อง IP Camera แถมให้กับบ้านทุกแบบทุกหลัง กล้องตัวนี้เนี่ยจะสามารถดูได้เกือบ 360 องศาเลย และก็จะมีไมค์ในตัวมีลำโพง แถมมีอินฟราเรดซึ่งสามารถมองในที่มืดได้อีกด้วยนะครับ จะมีทั้งหมด 2 จุดในบ้านในโถงตัวบ้านและก็ลานจอดรถครับ เข้ามาภายในบ้านแฝดนะครับที่เรียกว่าบ้านแบบคาไลน์แล้ว ห้องรับแขกของเราเนี่ยกว้างขวางมาก เขาก็เซตมาให้แบบนี้ว่าเราสามารถจัดห้องรับแขกโต๊ะแบบนี้มีทีวีตรงนี้กว้างมากๆ แล้วก็เพดานสูงอีกด้วยแหละครับ ด้านหลังผมเนี่ยคือโซนห้องทานข้าวนี่เราก็วางโต๊ะกินข้าวแบบนี้นั่งได้ 5-6 คนสบายๆแต่ไฮไลท์ของเขาเนี่ยจะมีพื้นที่สีเขียวที่เชื่อมต่อกับห้องทานข้าว ด้านขวามือผมเลย ที่เป็นประตูกระจกขนาดใหญ่แบบบานสไลด์สบายๆเห็นวิวกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมีห้องอเนกประสงค์ซึ่งเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลย จะเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องนอนขนาดเล็กทำอะไรก็ได้แล้วแต่เลยตามสบาย แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องครัว ห้องครัวนี่มีไฮไลท์ด้วยเดี๋ยวพาเข้ามาดูข้างในกัน เข้ามาในครัวของเรา โอ้โห ครัวของเราเนี่ยหรูหราไฮโซ แล้วก็ทันสมัยมาก ๆ เพราะนี่ครับผมมี Smart Home Service เราสามารถเลือกได้ ว่าจะสั่งอาหารมาทานที่บ้าน ซื้อของออนไลน์ หรือแม้กระทั่ง Health and Beauty ก็คือให้คนมานวดตัวเราที่บ้านทำเล็บทำสปาตัดผม แล้วก็สามารถเลือกฟังก์ชันต่างๆ ได้ใน Smart Home Service ตัวนี้เลยแหละครับ นี่ด้านหลังก็ยังมีเคาน์เตอร์ครัวไทยที่เขา built in ขึ้นมา แล้วก็จะเชื่อมต่อไปโซนสักหลังข้างหลังอีกด้วยครับ เดินมาถึงตรงบันไดนะครับเขา built-in แบบนี้มาให้ดูว่าเป็นซุ้มโค้งสวยงามตามแบบสไตล์อังกฤษที่เราตั้งใจเลย แต่ก็ยังไม่ลืมมีซ้อร่องกันลื่นมากับบันไดและแบบบ้านทุกหลังของ Britania เลยครับ ขึ้นมาถึงชั้น 2 แล้วผมพามาดูห้อง Master Bedroom นะครับ ซึ่งมีขนาดกว้างใหญ่มาก ๆสำหรับบ้านแฝดแล้วก็จะสามารถวางเตียงขนาด king size ได้ มีระเบียงที่มองออกไปนอกบ้าน และก็ยังมีระแนงพรางตาไม่ให้ดูรู้สึกว่ามีใครกำลังมองเข้ามาให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวนะครับ ไฮไลท์ของบ้านแฝดหลังนี้เนี่ยปกติแล้วบ้านแฝดหลังอื่นๆเนี่ยเขาจะมีกำแพงที่ชิดติดกันนะครับก็เลยจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นทาวน์เฮาส์อะไรประมาณนี้แต่ว่าบ้านแฝดของแกรนด์ Britania ของเราเนี่ยเขาเหมือนบ้านเดี่ยวเลยเพราะว่าผนังส่วนอยู่อาศัยจะไม่เชื่อมติดกันเลยโซนที่ติดกันกับบ้านข้างๆเนี่ยจะเฉพาะโซนในครัวเท่านั้น ดูด้านซ้ายมือของผมตรงนี้เนี่ยจะเป็น walk in closet ให้กับคุณผู้หญิงได้มาแต่งตัวอาบน้ำทำพื้นที่ส่วนตัวเห็นไหมครับว่าเขา built in มาเป็นซุ้มโค้งแบบนี้สไตล์อังกฤษสวยมากๆเลย มีห้องน้ำในตัวและก็ยังไม่ลืมที่จะมีพอร์ต USB ภายในห้องน้ำในจุดสำคัญภายในบ้านทุกจุดเลยครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนอีก 2 ห้องนอนที่เหลือนะครับ2ห้องนอนที่เหลือเนี่ยห้องน้ำจะอยู่บริเวณด้านนอกโถงทางเดินนะครับก็จะสามารถมาใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้สะดวกสบาย พามาดูอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ผู้ชายหน่อย ก็จะให้ลูกๆที่เป็นลูกผู้ชายเนี่ยมาใช้ห้องนี้ได้ มีหน้าต่างมากับทุกหลังเลย มีพอร์ต USB มาให้ มีจัด built-in มาให้ว่าวางตู้เสื้อผ้าแบบนี้ เตียงนอนขนาด 3 ฟุตแบบนี้ก็สบายๆ กว้างขวางเลยครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่เหลืออีกหนึ่งห้องกันไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนสุดท้ายที่วันนี้พามาดูนะครับ เป็นห้องนอนสำหรับลูกสาวนะ เป็นโซนหน้าบ้านซึ่งก็จะเชื่อมต่อกับห้องนอน master bedroom ตรงนี้เนี่ยเป็นเตียงขนาดประมาณสัก 5 ฟุต ก็ยังทำให้พื้นที่ในห้องเนี่ยเหลือๆ ใส่ตู้เสื้อผ้าได้ มีโต๊ะข้างเตียงนอนแบบนี้สบายๆเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนจบลงไปแล้วกับการพาทัวร์โครงการของเรานะครับกับโครงการที่มีชื่อว่าแกรนด์ บริทาเนียราชพฤกษ์พระราม 5 ที่โครงการของเราจริงๆแล้วจะมีบ้านด้วยกัน 5 แบบนะครับแบ่งเป็นบ้านเดี่ยว 3 แบบ บ้านแฝด2แบบ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 7.9 ไปจนถึง 15 ล้านบาทนะครับพื้นที่ใช้สอยก็จะแตกต่างกันออกไป เริ่มต้นที่ 150 ตารางเมตร จนถึง 255 ตารางเมตร ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้อยู่อาศัยเลย ดูในคลิปว่าสวยแล้วของจริงสวยกว่าที่คิดเองอยากให้ทุกคนได้ลองมาดูนะครับก็สามารถติดต่อเซลล์ของเราได้ เพื่อจะได้มาชมแบบเป็นส่วนตัวเลย วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า Britania Home Story และผมโจอี้จะพาไปดูโครงการไหนที่น่าสนใจห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ